สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะก็สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้สาวอุดรได้หยังกินแลงวะติสาวอุดรได้ข้าวปุ้น มื้อนี้สาวอุดรเลิกงานเร็วหนูก็เลยได้มาเฮ็ดข้าวปุ้นกิน ส่งเรียบร้อยแล้วข้าวปุ้น ผักหนูหลายขนาดเลยมีผักมีหยังวะติ มีผักกะแยงมีหอมเปรย์ มีอันต้นหอมแล้วก็มี ผักแพรว ขาดบ่ได้คือบักมะระกินกับข้าวปุ้นแช่น้ำเย็นๆแซ่บหลายข้าวปุ้นหนู เผื่อมันบ่อิ่ม ข้าวปุ้นน้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อเบิ่งข้าวปุ้นน้ำปลาแดก ส่วนมากมันสิเป็นอันหนูใส่ปลาทูตัวหนึ่งแต่ว่า หนูเน้นความนัวของมันหนูเน้นความนัวเน้นปลาแดกแล้วหนูใส่เบิ่ง เลิกงานเร็วสันดอกว่าก็เลยได้มาเฮ็ดกิน ใส่ปลาแดกหลายๆใส่เครื่องหลายๆใส่กระส่ายใส่หยังลงไป ค่ะ อยากกินหนูอยากกิน หนูก็เลยเลิกมื้อนี้ลูกค้าบ่ค่อยหลายปานใดหยังวะ ลูกค้าบ่หลายก็เลย มีเวลา มาเลยค่ะมากินนำหนู เมื่อวานให้คลิปไปแล้วถั่วงอก แต่บ่บอกเป็นภาษาอังกฤษลางคนเขาเจ้าก็ฟังบ่รู้เรื่อง หนูกินมือเด้อ ไม่อยู่โดด เผ็ดขนาดนี้เนี่ย มันใส่กับพี่ไปเป็นฮอต บางคนก็ฟังบ่รู้เรื่อง เปลี่ยนอีหยังใหม่ๆค่ะเปลี่ยนบางครั้งเราก็เปลี่ยนแหน่ เฮ็ดแต่อันเก่าซ้ำๆหลายมันก็มันก็เบื่อเนาะคนเบิ่งก็อยากบ่อยากเบิ่งมันเบื่อ หมากมะระ แช่น้ำเย็นบ่ขม คือว่าหนูมักกินก็บ่รู้ หนูเป็นคนมักกินบักมะระ เพิ่นว่ากินหมากมะระพวกตระกูลมะระเนี่ย ดีต่อร่างกาย เอาผักมาตั้งไว้ก่อน มันเกลี้ยง ผักอันผักแพรวแหม บ่แม่นปีที่แล้วปีก่อน หนูเคยไปซื้ออัน หนูเคยไปซื้อร้านเวียดนามแม่นบ่ เขาเจ้าขายขายต้นมัน คนเวียดนามบอกว่าผู้ชายอย่ากินมันสิเป็นหมัน สุกี้ This way. What you looking for? What you get? อืม มามาหลัง หมักแม่กินไปเลยเหรอสุกี้ เอา หอมมันเนี่ย หอมกับมีประโยชน์ พวกอันผัก ใบคอกใบเขียวมีประโยชน์หมดหนูละมักกินหลาย กินเขาบ่มีผักหนูละกินบ่แซ่บสุกี้ honey she gonna get your lunch.
Did she already get it?
No.
I think she did.
No, she not. I'm seeing. กินข้าวปุ้นต้องมีอัน อันนี้ไหมคะผักซี่ลาวนี่นะผักหนูไหม มาเป็นสวนเลยบนหัวหลายครับ หนูว่าสิเอามาออมถ้าไหนออมอยู่ถ้าไหนเหลือได้งามออมอยู่ เน้นความนัวของปลาแดกให้นี่ น้ำข้าวปุ้นนัว ผักขะยง ถ้าเขากินข้าวปุ้นเขาจะมีผักอะไรนะคะเนาะ นี่เขาสิแซ่บ กินข้าวปุ้นบ่มีผักมันบ่แซ่บ สุกี้นี่นางเสียงดังขนาดเลยสุกี้ต้องได้ตัดเล็บ โอ้ยถูกสวยผักแม่งอ่ะ สุกี้ เอาเอา ให้แม่ผัก ผักซีลาวแม่ เนี่ย กินบ่ผักซีลาวสุกี้ กินหอมบ่ได้เด้สุกี้หมาเขาบ่ให้กินหอม เก็บให้พัดเนื้อกิน พัดกินเอง This way. พักนี่ไหมผักที่ล่างไหม เพิ่นพัดเนื้อกินบ่ใส่ใบอันโหระพาว่าซั่น พัดแล้วแล้วตักใส่ข้าวเรียบร้อย ถ้วยโหระพายังว่างอยู่หม้องเก่าอยู่ เพิ่นลืมข้าว กินกับอันนั้นล่ะกับอัน ผัดเนื้อกับอัน
Here's a message to every rapist,
ถั่วงอก
domestic abuser, violent criminal thug, and every other monster who preys upon women. Maybe you've heard the stories about millions of us flocking to gun stores and gun ranges for the first time, the second time, and the hundredth time. Here's what that means for despicable cowards like you.
กูแซ่บเตือ
Life expectancy just got shorter.
Mm.
Because there's a very good chance your next target will be armed, trained,
Nothing.
คอนเสิร์ต
exercising her right to choose her life over yours.
No.
This is what real empowerment looks like. Millions of American moms, grandmothers, and professional women taking our lives and our families' lives into our own capable hands.
หิวข้าว
I'm the National Rifle Association of America, and I refuse to
หนูเฮ็ดอัน คลิปภาษาอังกฤษ คนบ่รู้เรื่องก็มี
I lost my sight. Yeah. Yeah. If you're totally blind, you may also be struggling with number twenty-four. Call eight four four, eight four four, two four two four or visit my twenty-four dot com.
สู้สู้กี่แก้วเลยเนี่ย
Under the roof of a home or business, damage can happen. When it does, turn to the specialists who put help in the palm of your
กินผักกันแง่งมาเนี่ยให้สุกี้ทำมัน This way.
One eight hundred SERVPRO like it never even happened.
มึนหลาย
Insurance should be a lot of things.
หมาเคยกินน้ำข้นยำ
Your business or you see your business.
Insurance should come from a friend, someone you trust.
นอนนอนน้ำข้นพุ่น
Louder than your person. And it's right. Don't take insurance you love and you know you love. The Cincinnati Insurance Company.
บ่บานยังว่าเตียงเวลาอันหนูไปอาบน้ำมา
About what matters to you.
ที่นอนหนูข้างๆรอนแย่งถาเลยเด้รอนนอนถานอนข้างๆพ่อน่ะป่านว่า
Our country spends a lot on healthcare, but are we really
ป่านว่าที่นอนเจ้าของแหม
What about developing twenty-first century healthcare workforce to meet the diverse needs of patients? Supporting medical research to discover new
เวลาเขาสิไปนอนอืมอืมเดี๋ยว
to reduce chronic disease, sharing
เพิ่นห่วงนะ
to improve patient care. It's all part of building a modern, high-performing, simpler healthcare system. Learn more about these ideas at united health group dot com. United Health Group, built for life.
Engineering and manufacturing is at the heart of Toyota, and much of it happens here in America, where Toyota has invested in manufacturing
เบิ่ง ต้นใบสะระแหน่หนู
and spends thirty-five billion dollars a year
ไงคักไงเนี่ย
in purchases.
สะระแหน่ฝรั่ง
Toyota builds over a million
ไงคือฝรั่งอุ้ย
in America.
บ่แม่นโตใหญ่คือฝรั่งหนูเว้าเล่นเด้อล่ะอย่าไปซ่าหนูพวกเจ้าพาเขาเจ้าพาว่า
In two thousand sixteen segment tonight, new polling. In the general election,
ประมาณว่าอีหยังที่เป็นฝรั่งอันใหญ่หมดเลย
by six.
อย่าไปคิดเลยว่าหนูบ่ได้บอกให้มันคือบ่ได้บอกอันเรื่องที่มันบ่ได้บ่ดีหมายถึงว่าร่างกายอิหยังที่เป็นฝรั่งเผ่าพันธุ์ฝรั่งไงนะ
On the state front, C N N has Clinton up by two in Florida, Trump up by six in Nevada, Trump up by five in Arizona, Clinton up by four in Pennsylvania. Colorado Emerson has Clinton leading by three. Susquehanna has Clinton up by only two in Pennsylvania. Emerson has Trump up by nine in Georgia. Winthrop has Clinton up by five in Virginia. So you can see the race is what they call fluid.
โอ้ยอื้อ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 
Well, there's a couple of things I think that are irrefutable. Number one, the
ตำถ้วยหมดก็สิเรียนมาเบิ่งแท้ดูนี่
uh, week or ten days, and they all moved in the
เงินหลาย
of giving Donald Trump the wind behind his back. That, that's just the way it is. And to be in that
โดดขึ้นก็บ่เบิ่ง
election is a godsend for Donald Trump. The second thing I think we see from these polls is that a lot of people are still not saying who they're gonna vote for. And the reason is because if they say they're gonna vote for Donald Trump, they're gonna get called a racist, a bigot, a xenophobe. Uh, they're just not wanting to do that. And I
น้ำข้าวปุ้นหนูมื้ออื่นหนูสิเอาไปกินหม้องเฮ็ดงานนำนี่กินหลายๆมื้ออยู่หรอกค่ะ
here is exactly what I heard when I was in the
เน้นความนัวของน้ำปลาแดก
Same kind of thing. People didn't tell the pollsters what they really, what they really
Trump people are counting on in states like Pennsylvania and Wisconsin, where they're running behind right now. They're counting on people not really leveling with pollsters. Um, when you see the um, Clinton campaign, she's not doing that many
ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วค่ะอืม
events.
เดี๋ยวนี้หกโมงค่ำ
Like, like
มืดตื้อๆแล้ว
uh, Trump is running around all Florida, and he did four events today. Clinton had two, uh, one in Las Vegas and then uh, one tonight, I think, uh, outside of Phoenix. She doesn't seem to be, you know, I don't know if she's teary-eyed or she's tired.
หน้า หนาวมันมืดเร็ว
Any read into that?
หน้าร้อนสามทุ่มก็บ่ค่ำ
Well, you know, she yelled at a heckler,
สามทุ่มก็บ่มืดซั้นดอก
and she said, I am sick and tired.
บ่แม่นอาทิตย์นี้บ่หรือ อาทิตย์หน้านี่ล่ะเขาเจ้าสิปรับ
And Trump yelled at her. So the insight there was that she finally admitted
เวลา เวลาให้มัน เร็วขึ้น
that she was both sick and tired.
She doesn't look bad, actually.
You know,
She looks okay. I mean, she's not like, like this.
yeah, she, she looks okay, but she isn't doing a lot of events.
No.
And I'll tell you why she's not. They're afraid she'll make a big mistake, just like yelling at a heckler was a huge mistake. So they're just gonna keep her hidden. I mean, it's easier to find, uh, you know, Huma Abedin right now than it is Hillary for the most part. But
I don't know. She's pretty disciplined on the stuff, though.
I think it's a smart strategy.
She reads the teleprompter. She yells at Trump for
Yeah.
หนูกินข้าวเร็วแรงมื้อนี้
not liking speech, and, and then she goes home. I mean, it's, it's
เพราะว่าหนู หิว
and Trump does a standard speech, too. You just heard him in Pensacola. I don't think it was any new ground there. They both have their raps, and they're gonna go to Tuesday rapping what they said before. But I don't know. It's funny because Romney uh, thought he was ahead uh, last time around, and we'll get into this more on Sunday night.
กินข้าวแล้วว่าสิโทรหาแม่
Romney thought he had it um, because he was up by five
นอนแล้วสุกี้ถูก
with about six days to go.
แม่ปกหัวนะ
And then he went underground. Romney went underground, disappeared.
นางมึนหลายต้องต้องกำราบเลย ค่ะ
Nobody find him. And then Sandy
อยู่นี่ตีหมาก็บ่ได้
the storm
บ่ว่าแต่ หมาตีลูกก็บ่ได้
and, and blew the politics off the front page. And then Romney woke up on Tuesday and got a, got a phone uh, because uh, Obama was running around in a little president jacket, uh, giving Christie a hug on the beach with Sandy, and, and, and he was in the news. So I don't know if it's smart, the Clinton campaign is
เมืองไทยเขาก็บ่ให้ตี หมาแล้วแม่นบ่
I don't know any, have you seen her do any interviews with anybody?
กฎหมายเปลี่ยน
I haven't seen her do it.
No, she doesn't do any interviews.
เปลี่ยนเนาะ
I haven't seen her been on uh, the, the Factor.
แต่กฎหมายข่มขืน
No.
บ่เปลี่ยนเลย
Uh, you know, do an interview. She's gonna do it.
บ่ร้ายแรงเลย
But
Well, she
บ่เด็ดขาด
she doesn't she doesn't.
And then she didn't
คนบ่ย้านเนาะค่ะเนาะ คนบ่ย้าน
I don't know.
Well,
กฎหมายมันบ่เข้ม
one of the problems Hillary has is nobody trusts her.
แข็ง
I mean, eleven percent of the American people say that she's honest and trustworthy. To compare that, the same poll found that fourteen percent of Americans believe in Bigfoot. Now, that's what kind of trouble she's in.
I wanted her to
Seriously.
See, I wanted her to come in. I wanted her to keep her word, but she didn't. Uh, real fast, Bret Baier's uh, reporting that the uh, F B I has a uh, stateside investigation
ผักหนู เอาไปกินหม้องเฮ็ดงานมื้ออื่น
nation. Um, this is the information because it was like back and forth. Are they looking at it or are they not looking at it?
อิ่มคักอิ่มแน่ว่ะ
Baer saying they are looking at it hard, the feds. But this has not yet come to fruition. Neither is the email stuff that Comey uh, put out last Friday by Election Day.
It's not. So that, if Clinton wins, opens the specter that you might have a inauguration with handcuffs on the wrist. <laughs> You know, I mean, she might be elected and then indicted.
เผ็ด
It's possible.
It's possible. The, the big difference between the Clintons and the Sopranos is that the Sopranos never left an email trail.
เผ็ดขนาด เบิ่งตอนบ่ ตำเอามื้อนี้หนูตำหนูบ่ใส่เครื่อง
Sooner or later,
ปั่น
somebody in the Clinton orbit is gonna get a music scholarship, and they're gonna start singing to high heaven to the F B I.
อือ
I have no idea what that means.
ที่แรกนึกว่าหนูสิคั่วนะ
Immunity,
Well,
and I haven't
not if they lie, Bill. Not if they lie.
So what?
คั่วมันใช้เวลาจ้ะ
If they lie,
If they lie,
their immunity deals are gone.
Right. But remember who the Attorney General
ข้าวปุ้นหนูเหลือจักติ้ว
Um, so that's one other point clear on the Sopranos thing.
ปุ้นเหลืออยู่สอง ติ้ว
So you're saying that Hillary Clinton's campaign is illegally lending money to people, and they have a conflict of interest?
ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วค่ะหน้าบ้านหนูงามงาม
That, Bill,
มื้อวันเสาร์
be much worse.
บ่แม่นวันอาทิตย์มื้อหยุดงานวันอาทิตย์หนูหยุดงาน
hundred fifty-three million dollars in speaking fees from two thousand nine to thirteen.
หนูสิพาไปจูงสุกี้ ย่าง พาไปเบิ่งดอกไม้เปลี่ยนใบไม้ เปลี่ยนสีหน้าบ้านหนู
That's pretty, that's pretty major.
You got a bad uh, liability insurance company to get that kind of cash.
หนูพาไปออนสด
We appreciate you uh, coming on, as always. Thank you. Directly ahead, new polling says the media in the tank for Hillary Clinton.
ค่ะ อิ่มแล้วหมดแล้วท้องตึงอ่อนตอนบัดนี้จักหน่อยหนูสิไปโทรหาแม่ค่ะ
The
เบิดโทรหาแม่สองมื้อที่แล้ว ก็สั่นหนูสิลาไปแล้วค่ะอยากขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนที่ติดตามหนูนะคะที่ให้กำลังใจ
Finding new ways to be taken.
หนูว่าผักมันติดแขวหนูหนูบ่อยากยิ้มย้านคนเรียนตื่น ถ้าสั่นหนูก็เจอกันกับทุกคนใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ซะก่อนขอบคุณหลายๆด้วยค่ะทุกผู้ทุกคนเลย สวัสดีค่ะ